ซ่อมถนน
แม่
ทางเข้าบ้าน
ยุงเยอะปะ
ปะยุงเยอะพี่ปันปะกลับลูกปะ
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ
หาหมดแล้วนะแม่
มาดูคุณพ่อซ่อมถนนกันนะคะ ถนนช่วง หน้าฝน แบบว่า เลอะมาก ดูคุณพ่อซ่อม เข้าหน้าหนาวแล้ว ก็มาซ่อมให้มันถนนมันสวยงามเหมือนเดิม ซึ่งตอนแรกถนนแบบว่าเป็นหลุมลึกมาก ขูดท้องรถ โอ้ คุณพ่อซ่อมเสร็จแล้ว คุณแม่เพิ่งจะมาดู
ยังหมดแรงกล หมดแรงขุด
<laughs> นี่ไง คุณพ่อมาซ่อมถนน จากที่มันเป็นบ่อกลายเป็นเรียบปกติละ มาซ่อมมันขูดท้องรถเก๋ง
หลุด
เหงื่อแตก
ไส้เดือนเยอะเกิน
ไส้เดือนเยอะใช่ไหม
เออ จะขุดก็
ไส้เดือน
นี่ตรงนี้ล่ะ
เอาพ่อมันขุดขูดดีกว่า
พี่ปันกับคุณแม่มาให้กำลังใจคุณพ่อ
โอ้ย นั่นไงไผ่ที่เราตัดมานะแม่
ซ่อมถนน เห็นแล้ว
กูตัดได้ไงรู้ไหม
ตัดได้ไง
กูตัดมีดไม่บินเลย หาแต่ต้นที่มันแข็งๆนิดเดียวอ่ะ มีดมันก็เลยแข็ง ไม่กล้าตัดต้นใหญ่ๆขนาดต้นใหญ่ๆแข็งๆเลยยังตัดได้มีดไม่บิน
โอ้โห สุดยอดมาก
ไม่หักเลย
ใช่ยังไม่หักเลยมีด
ดูไส้เดือน
ไส้เดือนเยอะอยู่นะถ้าเป็นไส้เดือนเนี้ย
พ่อดูคุณพ่อซ่อมถนนมาให้กำลังใจกัน <laughs> พี่ผาเอาค้อนทุบดินเหรอ
แต่ค้อนทุบดิน ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเดือเหยียบไส้เดือน คุณพ่อเหยียบไส้เดือน
ไส้เดือนเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
ยุงเยอะมากเลย พี่ปานยุงไม่กัดเหรอ มายุงกัดคุณแม่
ไม่รู้นะ
เพราะคุณแม่ยืนเฉยๆหรือเปล่า มันก็เลยกัด
โอ้
ซ่อมให้ถนนมันเท่ากัน
ขูดล้อขูดท้องไง
มันขูดท้องรถเก๋ง
โอ้ยเหยียบไส้เดือนนะพ่อ ถ้าไส้เดือนมันไปเวลาโดนคนเหยียบ
ดินแถวนี้เวลาโดนฝนมันจะแบบ ดินมันจะฟูขึ้นมา คุณพ่อน่ะที่พี่ปานยืนน่ะมันสูงอ่ะเอาลงมาได้ไหม
มันเป็นอันนี้ มันเป็นปุ๋ยเฉย
อ๋อเป็นปุ๋ยใช่ไหม
ที่ดิน
มันเป็นใบมะขามเป็นใบมะขาม
ใบขาวเจ้ามาเท
ไม่เก็บนะ มะละกอลูกเล็กนิดเดียวห้ามเก็บมันนะลูกเอาให้มันโตกว่านี้ก่อน
โอ้มีน้ำด้วย
ใช่
ทำไมต้นนี้มันมีดอก
ดินเริ่มแข็งแล้วเริ่มขุดยาก ต้องขุดตั้งแต่ช่วงนี้ถ้ารอให้แห้งกว่านี้ มันจะขุดไม่ได้เลยดินจะแข็งมากเลย
โอ้ เดี๋ยวพาไปดูไอ้ต้นอะไรนะ
ต้นอะไร
ต้นที่หนูปลูกอ่ะ
ต้นอะไรอ๋อ พี่ปันปลูก ผักบุ้งขึ้นแล้ว
เขาเรียกว่าผักบุ้ง
ใช่ผักบุ้ง
เขาไม่ได้เรียกว่าผักบุ้งหรอกเขาเรียกว่าผักบุ้ง
ไม่ใช่
ผักบุ้งใช่ไหม
ใช่
ที่ต่าง
พี่ปันตื่นเต้นปลูกผักบุ้งขึ้นยุงกัด
แม่
กอไผ่ที่พากัน
นี่มันหน่อไม้นี่หว่า
หาช่วงนี้ไม่มีออกหนอ
แม่นี่มันหน่อไม้นี่หว่า แม่นี่มันหน่อไม้นี่หว่า
ไหน
หน่อไม้สีขาวๆอ่ะ
อืม
แม่หนูมาแม่มาดูหน่อไม้โคตรแปลกเลยมาดูดิ
เดี๋ยว
ตามมาครับ
ยังครับ
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
อ๋อหน่อไม้ยังไม่ขึ้นหรอก
มันสีน้ำตาลอมอะไรนะ
สีน้ำตาล
อมเขียว
<laughs> น้ำตาลอมเขียว ถนนเริ่มดีแล้ว
พ่อเปลี่ยนสลับกันบ้าง ขุดยังไงอะแม่
ก็ขุดดินให้มันเท่ากันไง
หนูอยากลองขุด
พี่ปานหลบเดี๋ยวโดนจอบลูก ยุงกัดคุณแม่
เดี๋ยวรถมันเหยียบมันก็เห็น
ส่งลูกน้องไปโจมตีกับพรรคอื่นใช่ไหมแม่
ครับผม
มีลูกน้องใหญ่ก็ต้องบดขยี้ ใหญ่เกิน
มันก็น่าจะรถวิ่งได้ เพราะว่าถนนมันเรียบแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะไหน ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้ยางรัดผม
อ๋อ
ที่มันทิ้ง ยุงยุง ยุง นะคะ ที่คุณพ่อมาสับ ดินให้มันเท่ากัน มันจะไม่ขูดท้องรถของเรา
แม่พาไปดูหน่อไม้ไกลพันธุ์หน่อย
หน่อไม้กลายพันธุ์ที่ไหน
นั่นน่ะ ว่าแม่มา
แค่นี้
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นหน่อไม้แข็งไง
แล้วเราเอาออกไหม
ไม่ต้องเอาออกไว้ตรงนี้อะลูก
เอาออกเถอะ
ไม่ต้องเอาไว้ให้มันโตขึ้นเป็นต้นไผ่บ้าง
ไม่อ่ะ แล้วเราต้องเอาออกแล้วถ้าไปเป็นหน่อไม้แบบนี้ ถ้าไม่เอาออกตอนนี้มันจะกลายเป็นไผ่มันจะไม่กลายเป็นไผ่ มันไม่โตหรอกแม่หน่อไม้พวกนี้ เป็นหน่อไม้กลายพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ เป็นหน่อไม้ที่กลายพันธุ์แล้ว ตรงนี้จะแฉะมาก ไม่เล่นลูก ไม่หักลูก ไม่หัก เออ แค่นี้มันก็โอเคแล้ว มันไม่ขูดท้องแล้ว เราจะมีฝนมาอีกไหมช่วงนี้ คงไม่มีหรอกเนาะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ซ่อมถนน
แม่
ทางเข้าบ้าน
ยุงเยอะปะ
ปะยุงเยอะพี่ปันปะกลับลูกปะ
ครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะคะ เป็นคลิปบ้านๆ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ
บายบาย
บ๊ายบาย <laughs> เอาพี่บันเข้าอ่ะ
บายบาย บายบายครับ
<laughs> โอเค
แม่หนูมีสามมือเนี่ย
มีสามมือเหรอ
ใช่จับได้เลยเนี่ย เห็นไหม
กินไม่ได้
เห็นไหม
อ๋อเออเออ
กินได้ไหม
กินได้
มะขามอะไรอ่ะเนี่ย นี่นะคะมะขาม
จะรีบ บางกล้องทำไมมาขามน้อยของคุณแม่
มันเป็นงงง
คุณพ่อเหงื่อแตกเลย
ยุง
คุณพ่อเหงื่อแตก
แม่
ครับผม
เวลายุงมันมากินเลือดใช่ไหม
ครับผม
ต้องให้ขามันถึงตัวเรา มันจะ